การเกิดใหม่ของ The Guardian ตอนที่ 751 การโต้กลับครั้งแรก เมอรินดานั้นได้มาถึงเมื่อ2วันก่อนในตอนที่ฉางเย่เลเวล 170 ซึ่งเขาก็กลับมาที่เมือง และได้พาเมอรินดาไปพบกับกูลัช โอ้สวรรค์ พลังของเธอมีมากล้น กูลัชได้ร้องออกมาด้วยความกลัว แล้วก็ตื่นเต้นในตอนที่เห็นเมอรินดา ฉางเย่จึงได้พูดขึ้นมาว่าเป็นยังไงบ้างล่ะกอบบิน เพื่อนของฉันแข็งแกร่งพอสำหรับแกไหม นักรบ เจ้าไปนั่งก่อนไป เจ้าทำงานได้ดีมาก กูลัชพูดขึ้นพร้อมกับพยักหน้าให้กับฉางเย่ ติ้ง คุณได้ทำ quest Search for Reinforcement สำเร็จ ได้รับ 5,000 Multi Points เฮียละ ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมกอบบินมันดีใจขนาดนี้ ฉางเย่เองก็เหมือนกัน ในตอนที่เห็นคะแนนที่เด้งมา นี่มันตั้ง 5,000 Multi Points เขาใช้เวลาหลายวัน แต่ได้คะแนนมากแค่ 4,256 และนี่เขาได้คะแนนมากกว่าเดิมทั้งที่ทำ quest แค่อันเดียวเนี่ยนะ ชัดเจนนะว่าคะแนนที่ได้มาเนี่ยมีค่าอย่างมาก แม้ว่าฉางเย่จะมีคะแนนอยู่เกือบถึง 9,900 แต่ฉางเย่นั้นไม่จำเป็นต้องใช้การลด damage 99%อันที่จริง 90% ก็มากพอที่แท้งอย่างฉางเย่จะรอดไปได้แล้ว ด้วยการที่ได้เอลฟ์2คนตามมาด้วย โดยนั่นรวมถึงเทียและอวิน่าทั้งคู่นั้นไม่ค่อยเต็มใจที่จะตามฉางเย่มา แต่ที่ทั้งคู่ต้องมาก็เพราะว่าเพื่อที่จะปกป้องเมอรินดา สุดท้ายด้วยท่าทางของทั้งคู่จึงทำให้ความลับเรื่อง Moon God ถูกเปิดเผย เมอรินดาเองก็ไม่ค่อยพอใจ ไม่ใช่เรื่องที่ฉางเย่เรียกเธอออกมา แต่เธอไม่พอใจที่กูลัชนั้นให้คะแนนฉางเย่แค่ 5,000 สำหรับเธอแล้วคะแนน 5,000 เนี่ยไม่เหมาะกับเธอเลยสักนิด เธอต้องมีค่าอย่างน้อยก็ต้องประมาณ 100,000 สิ เนื่องจากเมอรินดาได้พาคนสองคนมาด้วย แต่ยังไม่ได้แนะนำให้โลกได้รู้จัก ทั้งคู่เลยถือว่าเข้าร่วมการต่อสู้ด้วยฐานะไม่ต่างอะไรกับนักผจญภัยธรรมดา ไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งของกองทัพจักรวรรดิแต่เป็นหน่วยเสริม การต่อสู้ของ7เซิร์ฟเวอร์อื่นๆกับแองกัสจบลงแล้ว และไม่มีใครเอาชนะแองกัสได้ สงครามก่อนหน้านี้ ผู้เล่นทุกคนได้ดูมันแล้ว พวกเขาทำได้แค่ดู แต่ไม่สามารถเข้าไปมีส่วนร่วมกับสงครามได้ ระบบเกมกันไม่ให้เซิร์ฟเวอร์อื่นให้เข้ามาร่วมได้เพื่อกันไม่ให้เซิร์ฟเวอร์อื่นนั้นเข้ามารบกวนการต่อสู้ ทุกคนที่เข้าสู้รอบแรกกับบอสตอนนี้ได้รู้ skill พิเศษของบอสแล้ว ที่สามารถฟื้นฟูเลือดมาได้เมื่อมันฆ่าผู้เล่นไป ดังนั้นสงครามนี้คงไม่ใช่เรื่องง่ายแน่ๆ แม้ว่าผู้เล่นจะสามารถเกิดใหม่แล้วกลับมาสู้ได้ แต่บอสก็ยังไร้เทียมทานอยู่ดี ยิ่งผู้เล่นตายด้วยมือมันมากเท่าไหร่ มันยิ่งแข็งแกร่งมากเท่านั้น โดยเทคนิคแล้วบอสทุกตัวนะสามารถใช้ skill ออกมารัวๆได้ และถือได้ว่ามันไร้เทียมทาน ถ้าผู้เล่นไม่หยุดวิ่งเข้าไปแบบโง่ๆเพื่อเข้าโจมตีบอส แองกัสก็คงเป็นบอสที่แม้ว่าจะรวบรวมคนทุกเซิร์ฟเวอร์มาก็ยังฆ่ามันไม่ได้ ด้วยการที่สงครามใกล้เข้ามา ทุกคนได้เข้ามาพูดคุยกันเกี่ยวกับแผนที่จะใช้กับฉางเย่ น้องเย่ เราจะทำยังไงดี เราควรเอาคนทั้งหมดไปสู้เลยไหม หรือว่าเก็บ Multi Points ให้มากกว่านี้แล้วให้ NPC นั้นแข็งแกร่งขึ้นในรอบหน้าจะวันฮันกวางเป็นคนแรกที่ถามออกมา ฉางเย่ก็ตอบเขาทันทีไม่ได้ เพราะเขาเองก็ไม่แน่ใจว่าเมลินดาจะมี skill สุดยอดอย่าง Higher Regeneration อยู่หรือเปล่า ถ้าเธอมีอย่างนั้น ฉางเย่ก็น่าจะสู้กับแองกัสจนจบได้ มันยากที่จะดู skill ของเมลินดา เพราะเธอมีเลเวลที่ห่างจากฉางเย่มากเกินไป อีกอย่างมันต้องมีข้อจำกัดเกี่ยวกับ skill Higher Regeneration ด้วย ยกตัวอย่างเช่น Forbidden Scroll ที่ลดเลือดเป็นเปอร์เซ็นต์ แต่ก็ยังมีตัวเลขจำกัดอยู่ว่าลดสูงสุดได้เท่าไหร่ ถ้า skill Higher Regeneration นั้นไม่มีข้อจำกัด และเพิ่มเลือดทีละ 5%ฉางเย่คงไม่มีทางตายแน่ๆ ลองจินตนาการดูที่เมลินดาใช้ skill ให้กับควีนเซเรนาดูสิ ฉางเย่เกาคางและตอบออกมา เต็มกำลังเลย เราจะทุ่มสุดตัว ความต่างที่ใหญ่ที่สุดของสงครามในตอนนี้กับชีวิตก่อนก็คือ ตอนนี้มีควีนเซเรนาซึ่งมี Meteor Sword อยู่ในมือ เธอน่ะแข็งแกร่งกว่าบอสตัวใดๆในชีวิตก่อนของเขา ลองดูการต่อสู้ของควีนเซเรนากับแองกัสครั้งก่อนสิ เธอสามารถลดเลือดของแองกัสได้ 10%ด้วยตัวเอง อย่างที่สองฉางเย่น่ะมีเมลินดาเข้ามาช่วยด้วยแล้ว healer ระดับ Ascended ซึ่งเป็นผู้นำของเผ่าด้วย เธอน่าจะแข็งแกร่งกว่าบอสระดับ Ascended ทั่วไป บางทีอาจจะเกิดผลดีถ้าบอสสองตัวร่วมมือกัน ยังมีเจ้าของเมืองทั้ง 7 อีกที่เข้ามาคอยช่วย พวกนั้นล้วนแต่อยู่ในระดับ Ascended เมื่อรวมพลังทุกตัวกับผู้เล่นฝีมือดีๆแล้ว โอกาสที่จะเอาชนะแองกัสได้ในครั้งแรกก็ค่อนข้างสูง ฉางเย่สั่งการลงไปอย่างมั่นใจ และทุกคนก็เชื่อฟังกันอย่างดี ทุกคนต่างก็ไปเตรียมของต่างๆ เพื่อเข้าร่วมสงคราม ฟรอสไนได้เอาอาวุธและเกราะของตัวเองไปซ่อม ดิสเลอร์เองก็ใส่ gem ในอุปกรณ์ที่ว่างอยู่จะวันฮันกวางและคนที่เหลือต่างก็ไปเตรียมตัวเองด้วย ทั้งเตรียมยา ซ่อมอุปกรณ์และของอื่นๆ ก่อนที่สงครามจะเริ่มต้นขึ้น เซิร์ฟเวอร์อื่นๆ ต่างก็จบการต่อสู้ในเวลา 5-6 ชั่วโมง การต่อสู้นั้นเป็นไปด้วยที่แองกัสฆ่าผู้เล่นทุกคนอยู่ฝ่ายเดียว มันเป็นเวลา 3 วันที่ไร้ประโยชน์ ความแข็งแกร่งของบอสนั้นต่างก็ทำให้พวกคนที่แพ้ตกใจ ตอนนี้พวกเขารู้แล้วว่า Multi Points นั้นมีค่ามากแค่ไหน และยังต้องใช้ NPC จำนวนมากเพื่อเอาชนะแองกัสด้วย เมื่อถึงตาของจีนแล้ว ไม่มีผู้เล่นจากเซิร์ฟเวอร์อื่นสนใจที่จะมาชมการต่อสู้ เนื่องจากพวกเขาเข้าร่วมไม่ได้ ทำไมไม่เอาเวลาไปเก็บเลเวลดีกว่า หรือทำ quest เพื่อเก็บค่า Multi Points แทนล่ะ อันที่จริง ผู้เล่นจีนเกือบทุกคนนั้นไม่มั่นใจในการเอาชนะแองกัสเลย ผู้เล่นทุกคนแต่ไม่ใช่พวก Lone Desert Smoke นั้น มั่นใจว่าคงต้องมีรอบต่อไปแน่ๆ ในขณะที่ Lone Desert Smoke ได้เตรียมตัวจะเข้าสู้ ผู้เล่นคนที่เหลือของจีนรวมถึงกิลด์ระดับท็อปอย่าง Crimson Rage นั้น ได้พนันว่าจะจบในอีก 2 หรือ 3 รอบต่อไป พวกนั้นไม่ได้เข้ามาร่วมมือกับฉางเย่ แม้ว่าจะรู้ว่าของที่แองกัส drop ลงมานั้นดีแค่ไหน และการ drop ที่ลดลงหลังจากที่ลองหลายรอบ แต่พวกเขาก็ไม่มีทางเลือกนอกจากต้องทิ้งความหวังนั้นไปซะ ในความคิดของพวกเขาแล้ว ไม่มีทางเลยที่จะเอาชนะได้ในรอบแรก ฉางเย่และปาร์ตี้ของเขานั้นได้ใช้ Multi Points ทั้งหมดในการจ้าง NPC เพื่อเข้ามาช่วยในการต่อสู้ ฉางเย่นั้นเป็นคนที่มีทหารมากที่สุด เขามีทหารระดับสูงกว่า 92 คน ที่พร้อมจะเสี่ยงชีวิตไปกับเขา ลิตเติ้ลสโนและคนอื่นๆนั้นมี 50 คน ซึ่งจะช่วยลด damage พวกเขาได้ถึง 50%แม้ว่าการโจมตีของแองกัสนั้นจะสูงเป็นล้าน แต่มันก็น่าจะอันตรายสำหรับพวกเขาแต่ไม่ใช่สำหรับฉางเย่ โชคร้ายที่ Multi Points นั้นไม่สามารถโอนให้กันได้ ถ้าทำได้ทุกคนคงโอนไปให้ผู้เล่นคนเดียว และให้เขาโซโล่กับบอสแทน จากมุมมองนั้นแล้ว นี่คงเป็นเหตุผลว่าทำไมกิลด์อื่นๆถึงไม่เข้ามาสู้สงครามด้วย เพราะพวกนั้นมีค่า Multi Points ไม่เพียงพอที่จะจ้างทหารระดับสูง ด้วยการที่มีบอสระดับ Ascended แค่ 8 ตัว มันก็คงไม่พอที่จะเอาไปสู้กับบอสได้ การจะมีคะแนนมากกว่า 9,000 คะแนนนั้น คนคนนั้นจะต้องทำ quest อย่างต่อเนื่องไปเรื่อยๆ ในตอนที่พวกเขามีคะแนนกัน 9,000 การต่อสู้ก็คงจบลงไป 4-5 รอบแล้ว นักเวท NPC ของปราสาทหยกขาวได้มารวมตัวกันที่ทางเข้าปราสาท และได้เสกประตูขนาดใหญ่ขึ้นมา มันช่วยประหยัดเวลาในการเดินทางได้มาก อันที่จริง มันเป็นวิธีเดียวที่จะใช้เดินทางไปสู้กับแองกัส เนื่องจากว่าบอสนั้นอยู่แบบสุ่มๆตามอาณาเขตไป ในตอนที่ฉางเย่และทีมผ่านเข้าประตูไป เขาก็แปลกใจที่พบว่าเขาอยู่ที่ขอบของโซรันส์แคสเซิล เป็นไปได้ไหมว่าระบบคงจะให้ผู้เล่นกู้อาณาเขตของตัวเองกลับมา ด้านหลังฉางเย่ก็คือ ทหาร 92 คนที่ยืนประจำการไว้ ทุกคนมีเลือดกว่า 5 ล้าน แม้ว่าจะมีพลังโจมตีที่แข็งแกร่ง แต่ฉางเย่ไม่คิดที่จะให้พวกนั้นเข้าไปสู้ เขาจะให้พวกนั้นเป็นโล่มนุษย์ให้กับเขาโดยให้ยืนอยู่ด้านหลัง มีบางอย่างแปลกๆ ผู้เล่นทุกคนที่เพิ่งเลเวล 100 ได้มาที่นี่ด้วย เหตุผลก็ค่อนข้างตรงไปตรงมา แม้ว่าพวกเขาจะเป็นได้แค่อาหารของบอส แต่พวกเขามาที่นี่ด้วยเหตุผลอย่างเดียวก็คือ มาฆ่า monster ก่อนที่บอสจะโผล่ออกมาจำนวน monster และอัตราการเกิดของมันเนี่ยมองข้ามไปไม่ได้เลยจริงๆ สงครามของจีนน่ะแตกต่างกับของเซิร์ฟเวอร์อื่นๆ เซิร์ฟเวอร์อื่นๆน่ะเจ้าของเมืองได้ทำตามใจตัวเอง แต่ของจีนควีนเซเรนานั้นเป็นคนสั่งการเจ้าเมืองทั้งหมด เธอเป็นคนตัดสินใจทุกอย่าง ไม่ว่าจะโจมตี ป้องกัน หรือถอย เพราะแบบนั้นควีนเซเรนาจึงไปยืนอยู่ที่แนวหน้า และชี้ดาบขึ้นบนฟ้าก่อนจะตะโกนออกมา โจมตี เสียงแตรสงครามดังขึ้นมา และทหารจำนวนนับไม่ถ้วนได้พุ่งขึ้นไปข้างหน้า จำนวนผู้เล่นและ NPC นั้นรวมกันมีมากกว่า 100 ล้านคน ซึ่งได้พุ่งเข้าไปจนทำให้เกิดแรงสั่นสะเทือนอันรุนแรง ประตูของโซรอนส์แคสเซิลได้เปิดออก และได้มีพวกวิญญาณร้ายแห่กันออกมาราวกับมด การต่อสู้นั้นได้เริ่มต้นอย่างรวดเร็ว นี่เป็นโอกาสดีในการเก็บค่า EXP แทนที่จะให้ NPC ไปฆ่าพวกนั้น ผู้เล่นต่างก็วิ่งขึ้นไปข้างหน้า ออกไปโจมตีใส่ monster โดยไม่จำเป็นต้องกังวลว่าจะทำ damage โดนเพื่อนร่วมเซิร์ฟเวอร์ อันที่จริง ใครที่โง่ไปโจมตีผู้เล่นคนอื่นคงโดนฆ่าทันที ทุกอย่างน่ะสามารถพูดคุยกันได้ ไม่จำเป็นต้องมาทะเลาะกันในสงครามแบบนี้ โชคดีที่ไม่มีใครโง่พอที่จะก่อเรื่อง ทุกคนต่างก็สนใจเรื่องฆ่า monster ให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ ผู้เล่นที่มีพาหนะบินได้นั้นได้เปรียบ ซึ่งทำการโจมตีจากบนอากาศ แทนที่จะต้องมาวิ่งอัดกันไปกับฝูงคนด้านล่าง ฉางเย่ได้ประจำทหารของเขาไว้ที่ด้านหลัง เมื่อประจำทหารพวกนั้นแล้ว เขาได้พาปาร์ตี้พุ่งขึ้นไปที่แนวหน้า แม้ว่าพวกเขาจะมีกันแค่10คนในบรรดาผู้เล่นเป็นร้อยล้าน แต่ความเร็วในการฆ่าของพวกเขานั้นไม่มีใครเทียบได้ พวกเขาหยุดในตอนที่ให้ Little Snow heal และในจุดที่พวกเขายืนอยู่ก็ไม่มี monster อยู่ใกล้ๆเลย ผ่านไปแล้วในตอนนี้1ชั่วโมง 2ชั่วโมง 3ชั่วโมง เมื่อการต่อสู้ดำเนินไปถึง5ชั่วโมง พวก monster ก็หยุดเกิด แม้ว่ามันจะมีเหลืออยู่อีกเป็นล้านในสนามรบ แต่ก็น่าจะฆ่าลงหมดได้ในเวลาไม่กี่นาที แม้ว่าผู้เล่นเองจะสูญเสียไปอย่างมาก แต่พวกเขาก็สามารถกลับเข้ามาร่วมใหม่ได้ ในตอนที่ monster ตัวสุดท้ายถูกฆ่า เมฆสีดำบนฟ้าก็เริ่มเคลื่อนที่เข้ามา และก่อตัวเป็นเมฆฝน มีสายฟ้าผ่าลงมาที่ผิวดิน และได้มีเงารูปร่างเป็นมนุษย์โผล่ออกมาจากปราสาท ยืนอยู่ตรงจุดที่สายฟ้าผ่า ร่างนั้นลอยขึ้นไปบนอากาศแผ่ออร่าที่แข็งแกร่งออกมา มีหลุมดำโผล่ออกมาซึ่งมันดูเหมือนจะดูดกลืนทุกอย่างได้ นี่ไม่ใช่ใครอื่นนอกจากแองกัส ถอยก่อน ควีนเซเรนาตะโกนขึ้นมา แม้ว่าเธอจะยังไม่เห็นชัดว่ามันคืออะไร แต่เธอก็มั่นใจว่านั่นคือแองกัส ซึ่งมีเพียงแค่เธอเท่านั้นที่สามารถรับมือได้ มันถึงเวลาที่ราชินีจะสู้กับราชาแล้ว ถอยเหรอ ไม่เร็วขนาดนั้นหรอกไอ้พวกมดปลวก แองกัสตะโกนออกมา และดึงดาบสีดำเหวี่ยงออกมาอย่างรวดเร็ว มันสร้างคลื่นกระแทกออกมาฆ่าทหารไปจำนวนมาก เหลือทิ้งไว้แค่พื้นดินที่ว่างเปล่า ไอ้พวกโง่ จงรู้ฐานะของตัวเองบ้าง และตายไปซะ